สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับก็มีประเด็นข่าวทางด้านของวงการทหารนำมาเสนอกันครับก็จะเกี่ยวข้องกับการจัดซื้อจัดหายุทโธปกรณ์ ในฟากฝั่งของอดีตโซเวียตเก่า ซึ่งในความเป็นจริงแล้วครับ ประเทศที่เป็นอดีตโซเวียตเก่านั้นควรที่จะทำการซื้อเครื่องบินจากรัสเซีย และประเทศเหล่านี้นะครับส่วนใหญ่แล้วยังไม่ได้มีการไปเข้าร่วมกับชาตินาโต้ แต่ว่านาโต้เองนั้นก็ต้องการที่จะดึงบริวารของโซเวียตเก่าครับ มาเป็นพันธมิตรร่วมกันแต่มันก็ยังคงเจออิทธิพลของปูตินนะครับที่คอยกดดันอยู่ หนึ่งในนั้นก็คือประเทศ อาเซอร์ไบจาน ประเทศนี้ครับเคยได้ทำการรบ กับทางฝั่งของอาร์เมเนีย ซึ่งทั้งสองประเทศนี้ครับล้วนแล้วแต่เคยเป็นอดีตโซเวียตเก่า แต่ต้องมาห้ำหั่นกันเองครับโดยเฉพาะเมื่อประมาณ สามปีก่อน หลังจากการรบเสร็จสิ้นแล้วครับเลยทำให้อาเซอร์ไบจานนั้นต้องชนะเพราะว่าในช่วงเวลานั้นครับ อาเซอร์ไบจานเนี่ยได้มีการไปพึ่งพาอาวุธ ที่มาจากฝั่งของอิสราเอลและตุรกี นั่นก็คือการใช้เรื่องของโดรนเบรักตานะครับ ถือว่าสร้างแต้มต่อเป็นอย่างมากให้แก่อาเซอร์ไบจาน อาร์เมเนีย จริงๆแล้วต้องแพ้สงครามนะครับแต่เดชะบุญก็คือว่าปูตินนั้นเข้ามาไกล่เกลี่ย แล้วก็มีการส่งทหารรัสเซียนะครับเข้ามารักษาสันติภาพ มันก็เลยทำให้ทั้งสองกองทัพนี้ครับทั้งอาร์เมเนียและอาเซอร์ไบจานนั้นต่างก็ต้องมีการพัฒนากองทัพของตนเอง อาเซอร์ไบจานจึงได้มีการ หันหลังให้เครื่องบินค่ายรัสเซียครับแล้วก็หันไปซบ เครื่องบินค่ายจีน แทนที่จะเป็นของค่ายตะวันตก หนึ่งในความต้องการของอาเซอร์ไบจานก็คือเครื่องบินแบบ เจ เอฟ สิบเจ็ด Thunder เขามีเหตุผลนะครับว่าการที่ต้องการนำเครื่องบินแบบ เจ เอฟ สิบเจ็ด มานั้นก็เพื่อมาทดแทนเครื่องบินฝูงเก่า ก็จะเป็นแบบมิกยี่สิบเก้า ในขณะที่ประเทศอาเซอร์ไบจานนั้นก็จะมีการประจำการด้วยเครื่องบินแบบมิกยี่สิบเก้าจำนวนหลายลำนะครับ ทีนี้อาเซอร์ไบจานเนี่ยเขาก็เลยต้อง เพ่งเล็งไปที่เครื่องบินแบบ เจ เอฟ สิบเจ็ด Thunder ในบล็อกที่สามซึ่งถือว่าเป็นบล็อกในปัจจุบันนี้ครับ โดยยอดการสั่งซื้อสูงสุด ก็คิดว่าน่าจะถึงหกสิบลำแต่ว่าการจัดซื้อครั้งนี้เรียกว่ามันเป็นการทยอยซื้อครับ ทีละนิดทีละหน่อย แล้วก็ได้รับรายงานว่าอาเซอร์ไบจานนะครับกำลังลงทุนด้วยมูลค่ากว่า หนึ่งจุดหก พันล้านดอลลาร์สหรัฐ นี่ครับเป็นแหล่งข่าวที่มันเกิดขึ้นล่าสุด หากว่าอาเซอร์ไบจานนั้นสามารถที่จะซื้อเครื่องบินค่ายจีนได้ครับ ก็จะทำให้เครื่องบินค่ายจีนนั้นก็จะมีการเข้ามาประชิดชายแดนของรัสเซียแต่ก็คิดว่าคงไม่เป็นปัญหาอะไร คือถ้าหากว่าอาเซอร์ไบจานนั้นมีการไปจัดซื้อ เอฟ สิบหก หรือจะเป็นมิราจหรือจะเป็นยูโรไฟเตอร์ไทฟูนถ้าเป็นแบบนี้แล้ว คิดว่าน่าจะเจอปัญหากับรัสเซียแน่นอนครับ เพราะว่ารัสเซียเนี่ยคงต้องมีการเข้าไปกดดัน ทีนี้เครื่องบินแบบ เจ เอฟ สิบเจ็ด เนี่ยนะครับที่อาเซอร์ไบจานเนี่ยเขามีความต้องการก็คือว่า เขามั่นใจว่าเครื่องบินแบบ เจ เอฟ สิบเจ็ด นั้นมันจะมีความโดดเด่น กว่ามิกยี่สิบเก้าและก็ซูยี่สิบห้าหลายตัวเลยครับ แล้วก็ยังรวมถึงว่า เจ เอฟ สิบเจ็ด Thunder ลำนี้นะฮะมันยังมีความสามารถในการมาต่อสู้กับระบบป้องกันภัยอากาศรุ่น เอส สามร้อย ได้ ซึ่งระบบนี้ครับมันก็มีใช้งานในประเทศอาร์เมเนีย อาเซอร์ไบจานเขาก็มีความต้องการนะครับเครื่องบินแบบนี้ ทีนี้การจัดซื้อดังกล่าวนั้นแน่นอนนะครับมันก็จะมีการจัดซื้อเป็นแพ็กเกจรวมถึงพวกขีปนาวุธ กระสุนต่างๆและการฝึกนักบินนะครับซึ่งถือว่าเป็นองค์ประกอบอันสำคัญเพราะว่าในช่วงเวลานี้ครับหากอาเซอร์ไบจานนั้นมีการเปลี่ยนขั้วนะฮะ จากเดิมเนี่ยเคยใช้เครื่องบินของโซเวียตตอนนี้ก็จะกลายมาเป็นเครื่องบินของปากีสถานกับจีนก็ต้องทำการฝึกกันใหม่เลยทีเดียวก็ว่าได้ครับทีนี้ความสามารถสำหรับเครื่องบินแบบ เจ เอฟ สิบเจ็ด ในบล็อกที่สามเนี่ยนะครับ มันจะมีความสามารถในการติดตั้งพวกระบบขีปนาวุธเนี่ยนะครับได้ถึงแปดตำบล ซึ่งมันมากกว่าเครื่องบินในตระกูลมิกยี่สิบเก้า เพราะว่า เจ เอฟ สิบเจ็ด Thunder นั้นมันมีการติดตั้งเรดาร์ขั้นสูงมีระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่มันไฮเทคกว่าจากข้อมูลเบื้องต้นเขาก็บอกว่าไอ้เจ้าเครื่องบินลำนี้นะครับมันตกอยู่ที่ราคาลำละ ยี่สิบห้า ล้านเหรียญสหรัฐ ข้อตกลงนี้ก็จะมีมูลค่า หนึ่งจุดห้า พันล้านดอลลาร์นะครับในการที่จะมาเพิ่มฝูงบิน เจ เอฟ สิบเจ็ด Thunder Block ที่สาม จำนวนถึง หกสิบ ลำนะครับแล้วก็มีรายงานก่อนหน้านี้ว่าอาเซอร์ไบจานนั้นก็ทำข้อตกลงนะครับที่เป็นไปได้ว่า พวกเขาจะทำการซื้อเครื่องบินแบบ เจ เอฟ สิบเจ็ด Thunder แต่ว่าในช่วงเวลานั้นมันยังไม่ได้มีการเข้ามาลงนาม ถึงแม้ว่าเครื่องบินแบบ มิก ยี่สิบเก้า เอ็ม นั้นมันก็เป็นเครื่องบินที่มีการอัปเกรดจากรุ่น standard ซึ่งมันก็มีการปรับปรุงอย่างหลากหลายนะครับเช่นการปรับปรุงตาถังเชื้อเพลิงขยายตัวมากขึ้น แล้วก็ปรับปรุงเรื่องของหลักอากาศพลศาสตร์แล้วก็ระบบการบินนะครับแล้วก็ยังรวมถึงการเข้าได้กับอาวุธหลากหลายชนิด มิก ยี่สิบเก้า ก็จะเป็นเครื่องบินประเภท Fly by Wire นะครับที่มีความคล่องแคล่วมากกว่ามิกตัวเก่าๆแต่วัตถุประสงค์ครับที่อาเซอร์ไบจานเนี่ยเขาต้องมีการไปจัดซื้อเครื่องบินแบบ เจ เอฟ สิบเจ็ด ก็คือว่าเขาต้องการความประหยัดครับคือมิก ยี่สิบเก้า เนี่ยนะฮะไม่ว่าจะเป็นรุ่น standard หรือว่าจะเป็นรุ่น M ปรับปรุง มันก็ต้องมีการใช้เครื่องยนต์ถึงสองตัวแต่ว่าในขณะที่ เจ เอฟ สิบเจ็ด Thunder มันใช้เครื่องยนต์เพียงแค่เครื่องเดียว เขาต้องการความโดดเด่นนะครับในภูมิภาคตรงนี้และในอนาคตก็ยังไม่รู้ว่าอาเซอร์ไบจานนั้นอาจจะมาขอ ผลิตเองภายในประเทศก็ได้นะหากว่าการทำข้อตกลงดังกล่าวเนี่ยนะครับมันสามารถที่จะตกลงกันได้ เจ เอฟ สิบเจ็ด Thunder แบบนี้นะครับมันก็จะมีความเหนือชั้นกว่า มิก ยี่สิบเก้า ในแง่ของการรองรับยุทโธปกรณ์ที่มันหลากหลายประเภทอากาศสู่อากาศและอากาศสู่พื้นนะครับ เรื่องของเรดาร์นะครับ เรดาร์ของ เจ เอฟ สิบเจ็ด นั้นก็สามารถตรวจการได้ไกลในระยะ ยี่สิบ กิโลเมตรครับเพื่อจัดการเป้าหมายบนอากาศ แล้วก็ สามร้อย กิโลเมตร เป้าหมายทางเรือ เจ เอฟ สิบเจ็ด มันสามารถติดตั้งขีปนาวุธอากาศสู่อากาศ อากาศสู่พื้น และอากาศสู่ทะเลได้ครับ นี่คือความประสงค์ของอาเซอร์ไบจาน ในขณะที่เครื่องบินแบบ เจ เอฟ สิบเจ็ด ก็เป็นที่ต้องการสำหรับกองทัพอากาศเมียนมา กองทัพอากาศไนจีเรีย เพราะว่าพวกมันนั้นได้มีการถูกขายให้แก่กองทัพเหล่านี้ แล้วก็ยังมีประเทศอื่นๆนะครับให้ความสนใจเช่นอาร์เจนตินา อียิปต์ อิหร่าน มาเลเซีย ศรีลังกา ก็ต้องการเครื่องบินรบที่มันมีราคาเบาแต่มากด้วยสมรรถนะนะครับ แต่เราจะยังไม่มีการพูดถึงว่ามันจะดีหรือไม่ดีอย่างไรนะครับ เหมือนกับที่พม่าเนี่ยเขาเคยใช้ แต่ว่าอย่างน้อยที่สุดนะครับ การมาของ เจ เอฟ สิบเจ็ด มันก็จะเกิดขึ้นในภูมิภาคตรงนี้ครับอย่างแน่นอน